นะครับอ่ะตอนนี้ใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes รอไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอเป็นเพื่อนนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes ไว้ได้เลยโอเคไหมใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes ไว้ได้เลยนะครับในเรื่องของสั่งจิตสร้างอนาคตใหม่นะครับเราได้ เพิ่มเติมในเรื่องของกฏแรงดึงดูดเข้าไปจากเนื้อหา NLP ที่มีอยู่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดแชร์กันออกไปนะครับจ่ายค่าเรียนโดยการกดแชร์โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes ได้เลยนะครับแล้วก็ใครนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes ได้เลยนะครับ และนะครับวันนี้อ่าโอเคขอบคุณครับนะครับวันนี้นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าเราอยากจะสั่งจิตของเราคือสั่งเรื่องของเราอ่ะหรือสั่งตัวเราให้มีอนาคตใหม่นะครับสิ่งที่เราจะต้องลบภาพบางอย่างออกไปจากหัวลบเสียงบางอย่างออกไปจากหัวหรือลบสิ่งที่เราคิดออกไปจากหัวถึงแม้มันจะยากเย็นหรือแม้มันจะแบบเฮ้ยเผลอคิดออกมานะครับแต่เราต้องจับตัวเองให้ทันตั้งแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือในเรื่องของการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครครับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะสั่งตัวเองเพื่อให้มีอนาคตใหม่นะครับที่แบบอ่าอ๋อนึกว่าจะไม่ได้เจออ๋อเจอครับเจอครับพอดีเมื่อกี้แบบนวดนวดอยู่นะครับพอดีเส้นมันตึงตรงท้ายทอยนะครับก็เลยนวดแป๊บหนึ่งนะครับมันตึงจริงๆนะคะก็เลยแบบให้คนที่บ้านนะครับ นวดให้นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะบอกพี่นะครับก็คือในเรื่องของ การที่เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครครับวันนี้นะครับมันไม่มีหรอกคนที่เก่งกว่าเราแล้วมันก็ไม่มีหรอกคนที่ไม่เก่งเท่าเรามันไม่มีใครเก่งน้อยกว่ากันทั้งนั้นแหละครับมันมีแต่แบบเก่งในแบบของตัวเราเองหรือเก่งในแบบของเขาเองเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มันไม่มีมาตรฐานไหนที่ต้องมาเทียบครับเฮ้ยมึงเก่งกว่ากูหรือกูเก่งกว่ามึงหรือใครก็แล้วแต่นะครับมันไม่เกี่ยวครับหรือแม้แต่ใครบางคนบอกว่าเฮ้ยมีผลลัพธ์เยอะกว่าคุณก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเก่งกว่าหรือน้อยกว่าใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์เข้าใจโอเคไหมครับอ่าขอบคุณครับอ่าใครเข้าใจตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าใจนะครับอันนี้โอป้าก็วางอีกเครื่องหนึ่งไว้ใกล้ๆนะครับอ่ะเอามาใกล้ๆด้วยดีกว่านะครับพี่จะได้เห็นว่าโอเคนะครับมีอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมองอยู่ตรงนี้จะได้อยู่ใกล้ๆนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะคิดว่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราอยากจะสร้างเรื่องเงินให้มันเยอะเฮ้ยแต่ว่าเรายังไปเทียบกับเพื่อนแม่ค้าอะไรด้วยกันมึงเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี มึงเป็นตำแหน่ง X Dealer มึงเป็นตำแหน่งเพชรมึงเป็นตำแหน่งอะไรโอ้โหอย่างนี้แม่งเหี่ยใจเกินกว่าแล้วพี่เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อก่อนตอนที่โอป้าเข้าโลกออนไลน์แรกๆคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวนะครับแล้วเราก็ไปเทียบกับเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ได้เยอะคนนั้นได้น้อยคนนี้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้สุดท้ายครับพอเราเปรียบเทียบนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือภาวะอารมณ์ที่มันไม่นิ่งครับเรามักจะคิดว่าโอ๊ยคนนี้แม่งมี backup อ่ะคนนี้มี backup คนนี้แบบเอ่อมีคนช่วยคนนี้แบบแม่งดูไม่เหมือนจะคู่ควรเลยสุดท้ายกลายเป็นว่าเราไปวิพากษ์วิจารณ์หรือไปคนอื่นมากเกินไปนะครับมันทำให้เราเนี่ยปล่อยพลังงานของเราไปให้คนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วคุณสังเกตไหมครับเวลาที่คุณน่ะเฝ้ามองใครว่าเฮ้ยแม่งชีวิตดีๆอยากจะกินอะไรก็ได้กิน จนลืมไปนะครับมันอาจจะเข้าใกล้คำว่าอิจฉานะครับหรือเราก็จะเริ่มกลับมามองตัวเองเราก็จะเริ่มหมั่นไส้และไอ้ต้นกำเนิดเนี่ยครับของความหมั่นไส้นี่แหละมันคือเราไม่ชอบความรวยครับโดยที่เราไม่รู้ตัวโอเคไหมครับเรากำลังเป็นคนที่ไม่ชอบเศรษฐีเรากำลังเป็นคนที่ไม่ชอบวิถีที่เราอยากเป็นเราบอกว่าเราอยากเป็นแม่ค้าขายดีแบบโอ้โหออเดอร์แบบเต็มเท่าตัวเราเลย แต่เราอ่ะ ไปหมั่นไส้คนที่เขาขายดีเข้าใจไหมครับเออเข้าใจเนาะเออคือแบบโอป้าก็เคยเป็นนะครับตอนเข้ามาแรกๆแรกๆก็ยังไม่ตาสีตาสานะครับแต่แบบเป็นคนอีโก้สูงไงเออแบบคิดว่าตัวเองเก่งนู่นนี่นั่นนะครับอ้าวอีนี่ไม่เห็นจะคู่ควรเห็นไหมเราไปพูดนะครับสมมติว่ามันมีคนขายดีอันนี้เรื่องจริงอ่ะขึ้นฟีดข่าวคือเราแบบเป็นน้องใหม่แต่เราอวดเก่งไงก็บอกแล้วนะครับแต่ก่อนที่ทีเยอะก่อนเจอก่อนเจอ NLP เฮ้ยแม่งแบบหน้าตาไม่สมควรจะได้รับเลยเราก็เลยไม่ยอมรับ คนเหล่านั้นว่าเขาเก่ง พอเราไม่ยอมรับมันเหมือนอะไรครับมนุษย์ทุกคนนะครับต่างเป็นกระจกสะท้อนกันและกันครับมนุษย์ทุกคนเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันและกันครับกระจกสะท้อนกันและกันคืออะไรครับ เราอะมองว่าเขาไม่เก่งนั่นแหละครับกระจกที่สะท้อนเราเรามองว่าเขาอะ ทำบ้าบอคอแตกอะไรวะนั่นแหละครับก็กำลังสะท้อนเราทุกครั้งที่เราวิจารณ์คนอื่นปั้งนะครับมันกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดกลับคืนมาหาเราอย่าลืมนะครับเวลาที่เรานะครับส่งคลื่นอะไรบางอย่างออกไปคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนครับเราส่งคำวิจารณ์แย่ๆออกไปหาใครบางคนท่านที่เขารู้ตัวและไม่รู้ตัวเขาก็ส่งแบบนั้นกลับมาอาจจะไม่ใช่เขาครับเป็นเขาจักรวาลนะครับเออคุณสังเกตไหมครับเวลาที่คุณ นอกจากมันจะเด้งกลับมาที่คุณเช่นคุณเป็นคนที่ขายไม่ดีคุณบอกว่าแม่งคนแบบนี้ไม่น่าขายดีเลยโอ้ไม่เห็นจะคู่ควรตรงไหนเลยนู่นนี่นั่นนั่นหมายความว่าทุกครั้งถ้าคุณลองสังเกตชีวิตที่ผ่านมาดูดีๆนะครับคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คู่ควรกับความสำเร็จเช่นเดียวกันคุณจึงหมั่นไส้ไอ้คนอื่นคุณจึงแบบทนเห็นคนอื่นไม่ได้ โอป้านะครับเมื่อก่อนแบบเป็นเอามานะครับขนาด unfollow ต้องใช้คำนี้ครับรำคาญเออคือเรารำคาญการขายดีแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเป็นเราเราอยากขายดีไหมครับอยากขายดีเห็นไหมครับมันรำคาญเห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเรากำลังผลักสิ่งนั้นออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่มีใครแข่งกับเราแล้วเราก็ไม่ได้แข่งกับใครนะครับถ้าวันนี้พี่เองสร้างตัวตนพี่เป็นครูมาสอนหรือพี่สร้างตัวตนในแบบใดก็แล้วแต่พี่ไม่ได้แข่งกับใครเลยวันนี้ถ้าพี่บอกว่าพี่เป็นเอ่อทำอาชีพครูออนไลน์ใช่ไหมเอ่อมาสอนนู่นนี่นั่นถูกไหมครับ มันไม่มีคู่แข่งนะครับแม้ใครบางคนจะสอนเรื่องเดียวกับคุณคุณคิดว่าสัจธรรมของโลกมีมีเยอะแยะไหมครับมีแต่ว่าแต่คุณถามจริงๆครับมันมีคนชอบกฏแรงดึงดูดเหมือนคุณไหมครับมีซึ่งเขาก็ชอบแล้วคุณก็ชอบผิดตรงไหนอะที่เขาชอบแล้วเราก็ชอบแต่บังเอิญอะเราก็ตื่นรู้ในแบบของเราเขาก็ตื่นรู้ในแบบของเขาถึงแม้ว่ากฎสัจธรรมนะครับมันจะมีเหมือนกันแต่เขากับเราอะถึงมันจะเป็นทฤษฎีเดียวกัน แต่การส่งต่อแม่งไม่เหมือนกันจริงๆครับเพราะอะไรครับระดับพลังงานและประสบการณ์มันไม่เท่ากันครับหรือระดับการตกผลึกแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันคือระดับความเข้มข้น ที่เราอ่ะเรียนรู้คือบางคนอ่ะรู้แต่รู้ทฤษฎีแต่บางคนรู้แต่แบบเออแบบประยุกต์ไปวิธีปฏิบัติไม่เป็นนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์เข้าใจนะครับคู่เหมือนใช่ครับอ่ะใครเข้าใจตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณจะเปิดตลาดไลฟ์สดคุณจะเปิดตลาดอ่าสอนทำรูปคุณจะเปิดตลาดสอนทำอาหารโอ้โหพี่ถ้าเราโมแต่นั่งคิดก็โง่ว่าแม่งมีคนมาทำอาหารเยอะละถ้ามีแต่คนไลฟ์สดเยอะละแม่งไม่ได้ทำสักทีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะครับส่งพลังงานให้กับใครสิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกันที่คุณส่งพลังงานให้กับเงินของคุณคุณส่งพลังงานให้กับเป้าหมายของคุณครับคุณส่งพลังงานโฟกัสไปที่ใดสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นนี่คือแฟ้มความมั่งคั่งของ T. Harv Eker โอเคไหมครับอ่ามีให้เครดิตอาจารย์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณคิดว่าโอ้กูจะต้องทำยอดขายแข่งกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นการเป็นที่หนึ่งนะครับไม่ได้บอกว่าคุณ success มากพอแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณอยู่ที่สุดท้ายคุณจะ success ไม่ได้ เรื่องนี้มันน่าคิดครับตอนที่โอป้าปีนเขาครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีศักยภาพปีนแต่ในตอนที่โอป้าปีนเขาตอนเรียนโค้ชนะ คนในกลุ่มอะมากกว่า สามถึงสี่ คนครับที่ คือเขาปีนไม่ไหวแล้วมันมีเป็นเอฟเฟกต์ในแบบร่างกายมันไม่ไหวพี่เข้าใจไหมมันจะเป็นลมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะเอ่อจะเป็นลมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหน้าซีดหน้ามืดโอป้าก็เลยต้องถือของช่วยพวกเขาเนี่ยมากกว่าแบบเออถ้ารวมของตัวเองก็คงจะสี่สิบกิโลอ่ะพี่แล้วก็จูงพี่ๆเขาขึ้นไปนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้เราทุกคนครับต้องการต้องการถึงภูเขาเช่นเดียวกันไหมครับเรื่องนี้โค้ชสอนโอป้าเลยนะครับโค้ชวัดบอกว่าถ้าคุณไปปีนเขาคุณจะได้อะไรเยอะแยะสิ่งที่โอป้าได้รับนะครับอาจจะไม่ใช่ภาพเหมือนที่คนอื่นเขาเห็นกันคนอื่นเขาแข่งกันเป็นที่หนึ่งในการขึ้นเขาแล้วก็แข่งกันเป็นที่หนึ่งในการไปถึงที่พักอ่ามันจะเป็นแบบเป็นเป็นแคมป์ไว้ให้เราแบบไปรวมตัวกันคนอื่นแข่งขันกันในสิ่งนี้ในขณะที่โอป้านะครับแข่งกับตัวเองครับและช่วยเหลือผู้คนที่ที่อยู่ในกลุ่มแล้วอ่ะคือพี่เขาจะเป็นลมพี่เข้าใจไหมครับเขาจะเป็นลมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วพี่จะให้โอป้าแบบไปแข่งขันทำไมนะครับในวันนี้การแข่งขันไม่ใช่ประเด็นสำคัญกับโอป้าอีสานอีกต่อไปวันนั้นโอป้าเข้าใจแบบโคตร get เลยนะคะปกติก็เริ่มเข้าใจขึ้นแล้วล่ะแต่พอไปปีนเขาแม่งโคตร get พี่เข้าใจไหมคนจะเป็นลมต่อหน้าพี่ถือของไม่ไหวต้องการไม้โพเพิ่มเอ่อคือถืออะไรไม่ไหวเลยอ่ะคือต้องไปตัวเปล่าแต่โอป้าก็ถือของให้เขานู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยหนักก็หนักแต่ว่าเราก็จะถือเพราะว่าอะไรครับวันนั้นน่ะความแข็งแกร่งคุณความเป็นผู้นำของคุณจะออกมาสิ่งที่คุณต้องทำในชีวิตนะครับไม่ใช่การชนะแต่การเป็นผู้นำตัวเองใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ yes ครับและนะครับ อย่างอย่างของโอป้าใช่ไหมครับอยู่กลุ่มเดียวกับพี่ครูบีบีพี่ครูบีบีเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตใช่ไหมครับพี่ครูบีบีสั่งจิตรักษากายเนี่ย ก็พี่เขาแบบเอ่อเป็นประจำเดือนวันนั้นใช่ไหมครับแล้วเขาก็ปีนไม่ไหวนะครับเราก็ช่วยพี่เขาจับเลยบอกเลยว่าจับประสานมือเลยคือแบบกลัวเขาเป็นลมมากๆครับก็เดินทีละก้าว คือ เราไม่ได้คิดที่จะแข่งขันกับใครตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราอยากถึงภูเขาครับแล้วเราถึงค่ำมากๆครับแล้วเราถึงกลุ่มที่ท้ายสุดมากๆครับแต่เราไม่ได้แคร์เราแคร์แค่ว่าคนที่ไปกับเราไหวหรือเปล่าหรืออย่างเช่นโค้ชนุ้ยหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักพี่โค้ชนุ้ยพี่โค้ชนุ้ยก็แบบหน้าซีดหน้าเสียปีได้ไหวโอ้กูอยู่ด้วยกันเลยสองสามคนแล้วก็พี่ผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นหมอพี่เข้าใจไหมครับวันนี้พี่จะเก่งแค่ไหนอ่ะ อย่าประมาท เรื่องนี้มันสอนมากนะครับ วัดถามว่าในตอนที่เราปีนเขาเสร็จเราจะต้องมาเรียนวันถัดไปใช่ไหมครับอ่ะพวกคุณได้บทเรียนอะไรจากการที่เราไปปีนเขาโอป้าได้เยอะมากเลย พี่พี่ที่เป็นหมอเขาฟิตร่างกายมาเยอะมาก แต่เขาประมาทมันก็เลยทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหน็บชา แล้วก็เป็นหน้าซีดจะเป็นลมอ่ะพี่คือคือคือทอมคนเดียวอาจจะต้องพยุงหลายๆคนนะครับแต่ว่าแบบก็ไม่เชิงว่าพยุงพี่ผู้ชายหรอกแต่ว่าตอนแรกพี่ผู้ชายเขาก็ถือน้ำช่วยพี่ครูบีบีแต่เราก็ต้องแบบเฮ้ยพี่เขาก็เริ่มไม่ไหวแล้วเราก็ต้องแบบถือทุกอย่างไว้กับเราถูกไหมอ่ะบางคนต้องใช้ไม้โพเพิ่มเขามีไม้เดียวเราก็เสียสละไม้ให้เขานั่นแหละครับความเป็นผู้นำคุณจะมาตอนนั้น และมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะตอนที่โอป้าเคยฝึกซ้อมค่ายทหารน่ะนะครับก็เป็นเหมือนกันผู้ชายจะเป็นลม <laughs> ผู้ชายจะเป็นลมถ้าใครไปถึงช้าสุดเขาเราถ้าถ้ากลุ่มไปถึงช้าสุดตอนเย็นนะครับในค่ายทหารน่ะที่ปีนเขาลูกนึงเนี่ย จะไม่ได้กินข้าวเย็นเลยซึ่งวันนั้นเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นจริงๆแต่ถามว่าเรามายไหมไม่มายครับเพราะว่าเพื่อนผู้ชายเราจะเป็นลม สิ่งเนี้ย พี่จะมองข้ามสิ่งนี้ไปได้ยังไงถูกไหมครับนั่นแหละครับคือความเป็นผู้นำของคุณที่ที่มันต้องออกมามันไม่ใช่การเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้พี่อาจจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อาจจะขายดีอาจจะมีรายได้เยอะแต่พี่ไม่ใช่ที่หนึ่งครับวันนี้โค้ชวัดบอกว่ามันไม่มีที่หนึ่งมันมีแต่ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้เราเอาตัวเองไปอยู่ในลู่แข่งขันกับใครอ่ะเราจะมัวแต่หันมองครับมัวแต่หันมองครับเหมือนเราแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วเรามองโหแป๊บเดียวนะครับถ้าเราไม่มีสมาธิในการที่ขับรถอีกไม่นานแบบเฮ้ยคนตัดหน้ารถเดี๋ยวรถชนก็มีปัญหาอีกถูกไหมวันนี้เวลาคุณอยู่ในลู่กับใครอ่ะคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครบางคนคุณก็มองคุณก็มองคุณก็มอง คุณสร้างภาพในใจคุณเองอ่ะว่าใครบางคนเป็นคู่แข่งคุณครับใครเข้าใจจุดนี้พิมพ์เข้าใจครับวันนี้สิ่งที่โอป้าให้พี่อ่ะมันมาจากเรื่องจริงแล้วมันก็มาจากสิ่งที่เป็นบทเรียนของวัดวัดบอกว่า มันมีแต่ที่สุดแล้วพี่เชื่อไหมครับในพอตอนที่เราปีนเขาลงเนี่ย เราอ่ะก็เริ่มต้นเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เริ่มปีนเขาเหมือนกันเพราะอะไรครับคือคนของเราในกลุ่มสองสามคนเนี่ยหน้าซีดพี่เข้าใจไหมครับคือเขาหน้าซีดแบบพี่เข้าใจไหมมันไม่มีหมอนะอยู่ที่นั่นนะครับอยู่บนเขามันไม่มีหมอนะครับหน้าซีดแบบเราก็ยืนรอเป็นอะไรไหมพี่เป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่น <laughs> ไม่เข้าใจไหมครับเรายอมปีนสุดท้ายแต่พี่ใช่ไหมครับเราปีนตอนสุดท้ายก็จริงแต่เราอ่ะ ถึงแคมป์อ่ะเป็นลำดับที่สองหรือลำดับที่สามนี่แหละซึ่งเราไม่ได้แข่งนะครับแต่พอดีคนในกลุ่มรวมถึงโอป้าปวดท้อง <laughs> ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำฟังให้ดีนะครับเราปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ เราแบบก็เลยแบบรีบเดินกันพี่ใช่ไหมครับปกติตอนขึ้นเขาอ่ะหยุดตลอดเลยอ่ะแต่พอตอนลงเขาครับพักอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งครั้งละห้านาทีนอกนั้นเดินยาวพี่เข้าใจไหมครับเดินมากกว่า สิบกว่าชั่วโมงนะครับแต่ไม่พักเลยนะครับพักแค่สองครั้งนะครับเราถึงเป็นอันดับสาม หลายหลายคนแบบมาบอกเราโอ้ฉันได้อันดับหนึ่งโอ้ยฉันได้อันดับหนึ่งโอป้าเออบอกเป็นอย่างดอกดีแล้วดีแล้วได้อันดับหนึ่งก็ดีแล้วดีแล้ว อยากจะแข่งกับไผก็แข่งไป แต่เราดีใจที่เพื่อนเราปลอดภัยเข้าใจไหมครับเราดีใจที่เราทำมันได้นั่นแหละครับสิ่งที่คุณต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณบอกว่าไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูค่ะโค้ชค่ะหรือพรุ่งนี้ไลฟ์สดมีคนดูห้าคนค่ะเราต้องโฟกัสที่เราทำได้ อยู่กับปัจจุบันที่เราทำได้การที่คุณจะสั่งจิตสร้างอนาคตใหม่อยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนนะยูอยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนว่าโอเคเรายินดีมากกับห้าคนนี้เรายินดีกับสามสิบคนนี้เหมือนที่โอป้ายินดีเฮ้ยบางวันมันก็มีหกสิบร้อยหนึ่งบางวันก็มีแปดสิบบางวันมีสามสิบแล้วแต่วันครับแต่คุณต้องดีใจที่คุณได้เอาอะไรออกมาสู่ผู้คนคุณต้องยินดีที่คุณเอาคุณค่านั้นมาสู่ผู้คนคุณต้องยินดีที่คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ใครบางคนได้ยินเสียงคุณแล้วเปลี่ยนมันไม่ใช่จำนวนการดูไลฟ์สดครับแต่มันหมายความว่าถ้าวันนี้ ยกตัวอย่างมีสามสิบกว่าคนเนี่ยที่อยู่ในไลฟ์สดสดมันจะมีคนย้อนหลังก็มีนะครับส่วนใหญ่เขาจะย้อนใน YouTube ในอะไรก็มีแต่คืออะไรครับถ้าวันนี้พี่ฟังโอป้าแล้วพี่ get แล้วพี่เปลี่ยนชีวิตทันทีนั่นคือ get ครับ มันคือคุณภาพของคนที่อยู่ตรงหน้าคุณมันไม่ใช่เป็นคุณภาพว่าโอ๊ยต้องมี สามพัน คนพี่เชื่อไหมครับ บางทีนะครับมันก็อาจจะดีครับมีคน สามสี่ พันคนแต่ไม่ได้หมายความว่า สามสี่ พันคนนั้นเปลี่ยนชีวิต ใช่ครับมันอาจจะดูเยอะมากที่คนรุมฟังนู่นนี่นั่นแต่วันนี้พี่ต้องถามว่าคน get มันมีกี่คนคนตื่นรู้จริงๆจริงๆและเอาไปทำมีกี่คน เพราะฉะนั้นคุณอย่าสนใจครับเวลาที่คุณจะฝึกทำวิดีโอฝึกไลฟ์สดโอ๊ยกูทำวิดีโอแล้วมีคนดูกูแค่สิบคนเองกูไลฟ์สดแล้วมีแค่ห้าคนเองคุณสนใจดีกว่าว่าห้าคนนั้นแม่งเจ๋งขึ้นเพราะคุณนั่นคือผลลัพธ์มันไม่ใช่แบบอะไรที่มันยอดแย่แต่มนุษย์เราตีความไอ้เชี่ยไม่มีคนดูไลฟ์สดกูมีแค่ห้าคนโอ๊ย ถ้าคุณให้ความสำคัญกับห้าคนตรงหน้าไม่ได้แม่งอย่าไปหวังเลยครับว่าแม่งจะมีแบบพันคนคุณ cover เขาหมดเหรอคุณ take care เขาหมดเหรอเข้าใจป่ะเออวันนี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเลขเยอะน้อยมันเป็นตัวเหวี่ยงผลลัพธ์ใช่ครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น บางทีมันก็เป็นกระแสที่มันเข้าไปหรือบางทีคนฟังแต่คนฟังแล้วมันทำอ่ะ ฟังแล้วเอาไปทำมันมีกี่คน แล้วมันมีผลลัพธ์ มากถึงกี่คนคุณสนใจอะไร get ใช่ป่ะเออนะครับสามสามนะครับแต่พี่เกดไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีใครดูเลยอ่าดีแล้วดีแล้วนะครับดีแล้วนะครับอ่าวันนี้พี่เกดพูดคนเดียวคนเดียววันนี้ตรงใจเอ๊ะแต่ละวันเนี่ยเวลาพูดเนี่ยมันตรงใจใครแต่ละคนใช่ไหมหอมอยากเปิดคอร์สออนไลน์ไปสอนคนต้องทำยังไงบ้างคะอ๋อไปเรียนคอร์สครูออนไลน์ได้ครับอ่าพี่หอม inbox ไปสมัครคอร์สครูออนไลน์ได้ครับ <laughs> ของพี่หอมใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะสร้างคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะพี่หอมใช่ไหมสร้างคอร์สออนไลน์ที่แบบมีนักเรียนมาเรียนหรือเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราสามารถเรียนได้ครับโอป้ามีสอนตั้งแต่ step by step สอน step by step นะครับตั้งแต่คุณเริ่ม เริ่มเลยนะครับ เริ่มการเป็นครูตั้งแต่ mindset จนถึงกลยุทธ์การตลาดยิง ad โอ บี เอส ทำรูปทำวิดีโอทำคอนเทนต์ การวางกลยุทธ์ในเรื่องของสมองของลูกค้าและของเรานะครับ และการปิดการขายของครูออนไลน์เนี่ย อันนี้คือสอนเยอะมาก ใครที่อยู่ในคอร์สก็น่าจะรู้ดีเนาะ คือสอนเหมือนตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งนะครับ อันนี้คุ้มมากๆนะครับ คุณสามารถไปโรงเรียนได้ใน inbox นะครับ อันนี้คือคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์ ชื่อเล่นของเขาคือคอร์สครูออนไลน์ เวลาที่พี่บอกแอดมินใน inbox นะครับ พี่หอมเนาะ บอกเขาว่าสมัครคอร์สครูออนไลน์ค่ะ ถ้าเราไม่จ่ายสดเราก็ผ่อนชำระได้นะครับ และนักเรียนเก่ามีส่วนลดอยู่แล้ว โอเคไหมครับ นักเรียนเก่าปกตินะครับ มีส่วนลดอยู่แล้วนะครับ ในส่วนเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ของคุณนะครับ คุณก็แค่บอกว่าคุณเคยเรียนคอร์สอะไรมา ก็แค่ไล่ให้พี่แอดมินฟังเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งรายการผ่อนให้ เราผ่อนชำระหมด เราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้เลย หรือใครจ่ายสดก็เข้าไปเรียนได้เลย คอร์สนี้ครับการันตีผลลัพธ์มากๆนะ ไม่ได้ขายนะครับ แต่อธิบายพี่หอมไปด้วย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีนักเรียนเราหลายคนนะครับ ทำแค่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะ มีรายได้เป็นแสนแล้วนะครับ เออ มีรายได้เป็นแสน และบางคนมีรายได้วันละหมื่นเจ็ด สองหมื่น พี่ว่าดีไหมครับ จะดีไหมครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณสร้างรายได้วันละหนึ่งหมื่นบาทขั้นต่ำ อ่ะ เอาแค่หนึ่งหมื่นแล้วกัน ไม่ต้องตีเป็นหมื่นเจ็ดเหมือนเขาก็ได้ จะดีไหมครับ ถ้าคุณสร้างรายได้วันละหนึ่งหมื่นบาท ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีครับ <laughs> เออ บางคนบอกอีเชี่ยหมื่นบาทนี่มันเงินเดือนทั้งเดือนกูเลยนะครับใครคิดว่าถ้าวันนี้เราสามารถสร้างรายได้รายวันวันละหนึ่งหมื่นบาทขั้นต่ำ กูเอา <laughs> พิมพ์เลยครับว่ากูเอา เออ พี่เชื่อไหมครับ โอป้าเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีข้อแม้ กูเอา <laughs> คือตอนนั้นที่โอป้ามีปัญหาทางการเงินนะครับ บอกเลยว่ากูเอา เฮ้ย จะไปทำยังไงล่ะ แต่โชคดีที่เคยมีประสบการณ์เป็นเทรนเนอร์มาด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้การพูดมันมันป่องหน่อย มันเอ่อภาษาอีสานคือป่องเนาะ ก็คือแบบพูดแบบว่าแบบลื่นๆมากกว่าพี่นิดนึงนะครับ ก็ไม่มีเก่งกว่าไม่มีน้อยกว่าหรอก แต่โอป้าพูดมาเยอะนะครับ ตั้งแต่เกิดเลย คือโอป้าเป็นเป็นเทรนเนอร์ด้วย ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดเนี่ยแบบแป๊ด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 เออ มันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้นะครับ คอนเซปต์ที่นักเรียนตั้งชื่อให้นะครับ ในคอร์สครูออนไลน์เนี่ยเรียนจนอ้วก <laughs> พี่ไม่ต้องไปโรงเรียนคอร์สไหนอีกแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นยิง ad เรามีสูตรยิง ad มี advance ให้ มี โอ บี เอส มี content marketing ครบเลย ในการที่พี่จะแล้วก็เป็นสูตรสร้างเพจโตให้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการทำ personal branding ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี Twitter สอนหมด YouTube ก็สอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคากลยุทธ์ funnel purchase หรือต่างๆนานานะครับ ของการทำเป็นครู คือการเป็นครูหนึ่งคน และการเป็นซูเปอร์สตาร์ที่อยู่ในวงการโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม เราสอนคุณ เพราะฉะนั้นถึงชื่อมันจะเป็นคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์ แต่โอป้าบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่คอร์สครูออนไลน์ เพราะมันทำให้คุณเป็น star ได้ Star คืออะไรครับ โอป้าเนี่ยสอนให้นักเรียนโอป้าไปแผ่ขยายทุกช่องทางและบอกเคล็ดลับกับพวกเขาครับแบบไม่มีกักเช่นอ่ะมึงต้องใส่แฮชแท็กแบบนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้คุณแค่มีหน้าที่เดินตามสิ่งที่โอป้าวางไว้และโอป้าเองก็ตอบพี่อ่ะเป็น mentor ในไลน์กลุ่มหรืออาจจะตรวจการบ้านพี่ตลอดทั้งปีคอมเมนต์รายคนโอเคไหมครับเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังตรวจตอนเช้าก็ยังตรวจการบ้านอยู่เลยนั่นแหละครับสิ่งที่คุณจะได้รับ สามพัน บาทนะครับโอป้าว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดูมันหนักมากๆสำหรับฉันวันนี้ถ้าคุณโฟกัสแต่ปัญหาว่าเออกูต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน หรือกี่หมื่นที่คุณจ่ายให้ทุกๆโค้ชครูเนี่ยคุณแม่งกำลังคิดผิดการที่คุณจะสั่งจิตสร้างอนาคตใหม่คุณต้องคิดแค่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้และพี่เชื่อไหมครับถ้าโอป้าคิดอย่างเงี้ยคงไม่มีโอป้าที่จบ Master Coach NLP เพราะว่าตอนนั้นเราเงินติดลบ เราจะเรียน NLP ได้ยังไงในเมื่อมัน สองสามแสน เข้าใจไหมถ้าวันนั้นโอป้าโฟกัสเพียงว่าโอเคกูไม่มีเงินโรงเรียน คำถามคุณมันผิดตั้งแต่แรกครับตั้งแต่ที่คุณจะเริ่มสตาร์ทแล้วคำตอบของเรานะครับมันก็เลยผิดไงแต่โอป้าโชคดีครับตั้งคำถามถูกกูจะหาเงินจากไหนมาเรียน เออกูจะหาเงินมาจากช่องทางไหนนั่นหมายความว่าเฮ้ยโอป้าก็ไปยืมเพื่อนมั่งไปแบบกดบัตรเครดิตหรือขายของให้มันดีขึ้นสิกลายเป็นว่าช่วงนั้นเนี่ยโอป้าก็เก่งคอนเทนต์ขึ้นมากๆแล้วก็เก่งวิดีโอขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเราอยากขายของดีไงเราไม่มีตังค์ยิง ad เราก็ต้องใช้การไลฟ์สดหรือวิดีโออะไรก็ว่าไปถูกไหมมันทำให้เราเก่งขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วพี่เชื่อไหมครับโอป้ามีเงินเรียน NLP จริงๆครับเออแล้วพี่นะถ้าพี่ตามโอป้าตั้งแต่ปีเนี้ยจนถึงสองปีที่แล้วอะ พี่เห็นโอป้าเดินทางไปสัมมนามากมายครับ ทั้งในและต่างประเทศโอป้าไปได้ยังไงโอ้โอป้าไม่ได้ตั้งคำถามครับอีเชี่ยกูไม่มีเงินอุ้ยสัมมนาโทนี่โรบินแพงอุ้ยค่าเครื่องแปลเสียงแพงกูไม่เรียนอย่างนี้เหรอ พี่รู้ไหมเครื่องเช่าเช่าเช่าเครื่องแปลเสียงที่ฮาร์ที่โอป้าเล่าให้พี่ฟังหมื่นสองเก้าร้อยเออ แต่คำถามคือถ้าเราคิดว่าเออกูต้องได้ไปนั่งในสัมมนานั้นต้องมีกูมันก็จะมีกูเข้าใจไหมครับเออเหมือนที่โอป้าวางแผนว่าเฮ้ยเราจะต้องได้เรียนคอร์สใหญ่ของ T. Harv Eker เราก็ต้องได้เรียนพี่ใช่ไหมครับแล้วเรื่องจริงก็คือโอป้าได้เรียนครับแล้ววันที่โอป้าโทรไปถามที่เรียนนะครับโอป้าไม่รู้นะครับว่าเจ้าของฟังให้ดีนะครับ <laughs> เจ้าของแพนโฟเป็นคนรับโทรศัพท์เองโอป้าเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับเพราะว่าเอ๊ะเสียงที่คุ้นเคยเพราะว่าเวลาที่เราเรียนคอร์สนี้ใช่ไหมครับเราจะต้องมีประชุมกับเพื่อนๆเราเสียงนี้คุ้นๆว่ะเฮ้ยเช่กูคุยกับเจ้าของเหรอโอป้าขอเจรจานะครับในเรื่องส่วนลดหรือขอผ่อนนู่นนี่นั่นกับเจ้าของนะครับหรือแบบถามเรื่องเรียนนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย you เป็นคนที่สร้างผลลัพธ์เร็วมากๆสามเดือนที่แล้ว you ยังบอกเราเลยว่า you เป็นหนี้ไม่มีเงินเรียนแต่ว่า you อยากเรียน you ตั้งใจมากๆ you ขอโอกาส you ขอเข้าไปเรียนเรียน rate หนึ่งคลาสไม่เป็นไร แต่วันนี้ you มาผ่อนเราแบบเร็วมากๆเข้าใจไหมครับเราเราต้องขอบคุณเจ้าของแพนโฟเลยต้องใช้คำนี้นะขอบคุณเจ้าของแพนโฟเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆหลายคนที่ที่แนะนำคลาสนี้ให้นะครับมันเป็นคลาสที่จะทำให้เราเข้าไปสู่การเป็น international นะครับเพราะโอป้าอยากจะเป็น international coach นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยคนขยายวงกว้างนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับพี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณอย่าเพิ่งบอกตัวเองว่าแม่งอีเชี่ยนี่ปัญหา ข้าม step นั้นถ้าอยากเป็นเจ้าของจิตจริงๆนะนี่คือปัญหานี่คือผลลัพธ์ใช่ไหมครับคุณกระโดดข้ามมาที่ step นี้คนสำเร็จมองไปที่ข้างหน้าเสมอครับว่าผลลัพธ์ที่ฉันจะได้คืออะไรแม้วันนี้สิ่งที่คุณเจอมันอาจจะดูยากเย็นครับแต่อย่างที่บอกครับเมื่อวานเราสอนนักเรียนเราไปสิ่งที่เราเจอมันคือของปลอมครับมันคือเหตุการณ์ปลอมๆที่แค่ทดสอบเราว่ามึงจะไปต่อไหมมึงจะไปต่อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณไปต่อไหมครับถ้าไปต่อพิมพ์ไปต่อครับชีวิตนี้ถามจริงครับถ้าวันนี้หนี้สินที่คุณเจอการงานแฟนคุณหรือปัญหาทางความสัมพันธ์อื่นๆที่คุณเจอเอาจริงครับคุณไปต่อไหมครับถ้าไปต่อพิมพ์ไปต่อครับเพราะว่าถ้าคุณตอบคำว่าไปต่อนั่นคือเหตุผลที่คุณจะไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้อีกแล้ววันที่โอป้าแบบคือมันไม่มีเงินกินข้าวพี่เข้าใจไหม มีประหยัดอะคือเวลาพี่ไปสัมมนาพี่เข้าใจไหมว่าการที่เราหาเงินมาเรียนเนี่ยมันก็สุดติ่งเลยนะเว้ยจ่ายเป็นแสนเป็นแสนเนี่ยไปหาเงินมาแล้วเงินกินข้าวโอป้าไปกรุงเทพเรียน สามสี่ วันพกไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่คิดว่าอยู่ได้ยังไงเออหักค่าแท็กซี่ไปสิเออกินจ่ายค่าโรงแรมอีกแม่งเหลืออีกโอ้โหไม่กี่บาททุกเช้าจะต้องลงมากินอาหารที่เป็นแบบเป็นข้าวแกงถูกๆอ่ะหรือไม่ก็เป็นแบบไก่ทอดข้าวเหนียวที่มันจะได้ข้าวเหนียวเยอะๆคือไก่อยู่สองน่องแต่ข้าวเหนียวนี่ยี่สิบบาทเงี้ยเออก็กินเยอะๆนะครับแล้วก็กินน้ำฟรีของโค้ชวัน <laughs> น้ำฟรีโค้ชวันโชคดีที่เขามีแจกน้ำฟรีนะเขาเราเขาให้เราซื้อน้ำขวดนึงแต่ว่าเขามีน้ำแถมไม่ฟรีกูกินน้ำฟรีแม่งเลยกาแฟนี่ไม่ได้กินครับ อะไรคือสิ่งที่เราโฟกัสตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองข้าม step นะครับมองให้เหนือกว่าสิ่งที่เป็นอยู่เพราะทุกอย่างมันปลอมเมื่อวานเราสอนคอร์ส The Magic ไปพี่ๆเขาตื่นรู้กันมากครับบอกได้เลยครับว่า มันถามเราสิ่งที่คุณเจอปัญหาของคุณเงินความสัมพันธ์หรืออะไรมันกำลังถามคุณครับว่ามึงจะไปต่อหรือเปล่า ก็ถ้ามึงไปต่อมึงก็แค่เดินต่อไปมันถึงแน่นอนครับวันนี้คุณจะวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งช้าจะเดินหรือคลานมันก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าคุณหยุดคือยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ถ้าไม่เท่าเดิม ก็ถอยลงไปครับ โอเคไหมถ้าไม่เท่าเดิมก็ถอยอันนี้โอป้าการันตีพี่ได้ เราไปช้าแต่เราไปชัวร์ถึงชัวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราบอกว่าเราไม่ได้แข่งขันกับใคร มันจึงไม่มีคู่แข่งครับเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่บอกว่าเออกูไปช้านะครับมันจึงไม่มีคู่แข่งโอเคไหมครับอ่านะครับไปต่อถูกต้องนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ฝากเทคนิคดีๆไว้ในยี่สิบนาทีนี้โอเคเยี่ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปต่อของเรานะครับมันไม่ใช่แค่เราถ้าวันนี้พี่คิดถึงแต่แค่ตัวพี่นะครับเจ๊งกระบงครับแต่ถ้าพี่คิดถึงแม่ของพี่ที่เขาอะ รอกินข้าวเต็มโต๊ะที่เขาอะ อยากจะมีเงินไปรับขวัญหลานที่เขาอยากจะมีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆที่เขาอยากจะมีคุณภาพชีวิตดีๆครัวแบบดีๆอยากจะมีอะไรที่มันดีๆหรือลูกของคุณที่อยากจะเปิดเทอมแล้วอยากไปเรียนคุณกังวลใช่ไหมครับเวลาที่คุณต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้วคุณไม่มีเงินนั่นแหละครับสิ่งที่คุณกังวล วันนี้นะครับออกจากความกังวลนั้นแล้วไปต่อเราไม่มีคู่แข่งเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจออนไลน์หรือทำอาชีพส่วนตัวนะครับ คุณเรียนเต็มที่เลยแล้วคุณก็เอามันไปทำเต็มที่เลย หน้าที่คุณครับทำให้ดีที่สุดใน way ของคุณทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณอย่าไปเป็นตัวใครแต่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับแล้วนะครับคุณจะค้นพบผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์กับตัวคุณเมื่อไหร่นะครับที่คุณเลิกอ้อนวอนไร้สาระกับจักรวาลครับเมื่อนั้น อนาคตใหม่ของคุณมันจะเกิดขึ้นจักรวาลจะส่งเส้นทางหรือเหตุการณ์หรือผู้คนหรือคำพูดจากใครบางคนโอป้าเชื่อหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปบังเอิญไปเห็นวิดีโอของใคร บังเอิญพี่ครับบังเอิญเราไปเห็นวิดีโอของใครบังเอิญเราไปเห็นไลฟ์สดของใครแล้วมันพูดในเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรานั่นแหละครับจักรวาลส่งให้เราได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากพี่ๆไว้โอเคไหมครับอ่านะครับส่วนใครที่สนใจคอร์สครูออนไลน์เนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับผ่อนสบายๆสามงวดนะครับอ่าถูกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถผ่อนได้ถึงสามงวดนะครับก็สบายๆนะครับนักเรียนเก่ามีเป็นส่วนลดนะครับคุณต้องแจ้งแอดมินนะครับว่ามีคอร์สอะไรที่คุณเรียนผ่านมาแล้วเช่นคอร์สไลฟ์สดคอร์สอีบุ๊กคอร์สอะไรต่างๆนานานะครับก็ลองบอกพี่เขานะครับผ่อนสามงวดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ในตอนที่คุณผ่อนชำระหมดนะครับคอร์สนี้ warranty นะครับถ้าคุณทำเต็มสุดๆแล้วเนี่ยนอกจากคุณจะได้เป็นครูเพจคุณโตคุณเข้าใจไหมครับว่าเวลาที่เพจคุณโตคุณขยายธุรกิจได้เยอะมากๆอย่างเช่นครูฟอร์ดของเราใช่ไหมเออทำเกี่ยวกับช่างคนแต่ก่อนฟอร์ดเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน ช่างต่อขนตาถูกไหมทุกวันนี้ฟอร์ดเอาความรู้ให้กับคนไปทำเป็นอาชีพต่อขนตาพี่ดูพี่ลองคิดภาพดูสิหลายคนอยากจะเรียนต่อขนตา ถ้าคุณไปเรียนแบบเป็นเป็นออฟไลน์มันแพงนะเว้ยแต่ฟอร์ดก็คิดค่าคอร์สก็ไม่ได้ถูกไปแล้วก็ไม่ได้แพงไปแต่ฟอร์ดแบบช่วยเหลือคนให้เขามีอาชีพแล้วฟอร์ดเป็นคนที่ทำงานประณีตเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ประณีตมากๆฟอร์ดเพจโตฟอร์ดมีรายได้ตอนนี้ฟอร์ดปิดร้านแล้วไม่ได้เจ๊งนะครับแต่เขาปิดเพราะว่าเขาไม่ต้องทำออฟไลน์อีกต่อไปเขาไม่ต้องทำงานเฝ้าร้านอีกต่อไปเขากลายเป็น business owner ของตัวเองเพราะเขาเป็นอาชีพครูออนไลน์ครับเขามีหน้าที่ส่งต่อวิชาชีพเอ่อช่างเขาเรียกว่าต่อขนตาบอกเขาเรียกทำขนตาเออหรือต่อขนตาโอป้าก็เรียกคำศัพท์ผู้หญิงไม่ถูกเนาะเอ่อเขามีหน้าที่ส่งต่อวิชาชีพซึ่งเขาทำวิชาชีพนี้มาก่อนพี่คิดดูสิขนาดพี่จะคิดว่าเฮ้ยช่างต่อขนตาก็เป็นครูออนไลน์ใช่ครับแล้วพี่อ่ะแม่งรู้ทั้งเทคนิคสร้างตัวตนเทคนิคยิง ad เทคนิคไลฟ์สด พี่จะไปสู้เจ้าฟอร์ดได้ยังไงพี่อาจจะมีคำถามครับโอ้ยเขาเป็นวิชาชีพไม่เกี่ยวครับพี่เข้าใจไหมครับว่าขนตามันจะสอนกันยังไงพี่งงไหมครับขนตามันจะสอนในคอร์สออนไลน์ยังไงวะเออนั่นแหละครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ความประณีตของจิต กับความประณีตที่แบบอยากจะสำเร็จอ่ะพี่ออกแบบคอร์สไม่ได้หรอกครับเออนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะฝากพี่นะครับไว้เป็นแง่คิดนะครับว่า เราไม่มีคู่แข่งครับอยากทำทำเลยถ้าพี่บอกว่าอยากเป็นครูออนไลน์พี่สมัครเลยครับ ไม่ได้ขายนะ แต่มันดีนะครับ ใครที่เรียนอยู่เขาจะรู้นะครับ ว่าคุณแม่งไม่ต้องพึ่งคอร์สอะไรเป็นหมื่นเนี่ยละคุณไม่ต้องไปจ่ายสามสี่หมื่นโอป้าเคยถามคำถามคุณเมื่อตอนซีรีส์การเป็นเจ้าของสมอง ถ้าคุณจะต้องเรียนยิง ad หรือไลฟ์สดหรืออะไรทุกอย่างอะปะปนกันคุณแม่งจ่ายสามสี่หมื่นนะเว้ยแต่อันเนี้ยคุณแบบจ่ายแค่หลักอยู่ประมาณ สามพัน กว่า ซึ่งมันถูกมากๆ เออโอป้าจะชาร์จคุณเป็นหมื่นยังได้เลยนะ คุณเข้าไปดูเนื้อหาเองนะครับ แล้วถ้าคุณแค่เห็นสารบัญคุณยังไม่ต้องเรียนก็ได้ คุณเห็นสารบัญถ้าคุณคิดว่ามันน้อยไปนะครับ เดี๋ยวโอป้าเอาเงินคืนนะครับ โอป้าไม่ค่อยแคร์นะครับ ไม่ใช่ไม่แคร์พี่นะ แต่โอป้าแคร์คุณครับ โอป้าถึงสอนหนักมากขนาดนั้น รู้ว่าเงินของคุณมันมีค่า เราจึงให้คุณในสิ่งที่คุณเกินความคาดหวังตลอดครับ และนั่นคือสิ่งที่โค้ชตั้งใจทำให้กับคุณในทุกๆคอร์ส โอเค วันนี้ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันประมาณทุ่มกว่าเหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้มันช้านิดนึงนะครับ ติดนวดนะครับ ใครชอบตรงไหนก็ดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดดาวนะครับ ไว้ที่เพจนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะส่งดาวนะครับ ก็ส่งได้นะคะ เอ่อ เปิดเริ่มส่งดาวนะครับ Facebook บอกว่าให้มึงเริ่มส่งดาวได้แล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะส่งดาวได้นะครับ ในไลฟ์สดในวิดีโอนะครับ คุณชื่นชอบอันไหนก็สนับสนุนคนหล่อคนนี้ได้ <laughs> บางคนบอกโค้ชโอ้ มาบ้าจี้ตอนสุดท้ายนะครับ เออ คุณก็สามารถที่จะสนับสนุนสิ่งนี้ได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเมจิก ใครที่ชอบคอร์สนี้ก็ราคา สี่เก้าเก้า ยังต่อให้ถึง เจ็ด กรกฎาคมนะครับ อ่ะ ก็ต่อให้พิเศษตามที่ request นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ